สำหรับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ กลับมาเปิดให้เข้าชมแล้วค่ะ ตอนนี้มีการจัดนิทรรศการศิลปนิพนธ์ยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ค่ะ
หอศิลป์เองก็มีมาตรการป้องกันค่ะ ขอความร่วมมือจากผู้เข้าชมนะคะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยนี่อย่างที่สองก็คือมีจุดตรวจวัดไข้
ค่ะ
แล้วก็ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าชมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนิทรรศการครั้งนี้ก็รวบรวมผลงานของเหล่านิสิตนักศึกษาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทจาก สี่สิบสอง สถาบัน ห้าสิบ คณะทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้นงานค่ะ
ค่ะแล้วก็จาก
โดยค่ะ
จากสถานการณ์นี้เนี่ยนะคะทางของ
คณะกรรมการ
ที่ที่คัดเลือกผลงานแต่ละสถาบันสามผลงานเท่านั้นก็บอกว่าการขั้นตอนในการคัดเลือกเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูผลงานของน้องๆนักศึกษาเนี่ยจากในโลกของโซเชียลคือให้ส่งการบ้านผ่านมาทางโซเชียลเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็คัดเลือกผลงานที่ดีที่สุดนะคะมาให้กับ
มากขึ้น ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะได้ได้ไปชมกันนะคะ
แต่ถ้าอยากจะดูแบบชัดๆนะคะเพราะว่ามีทั้งผลงานประติมากรรม
อืม
สื่อผสมจัดวางมัลติมีเดีย แล้วก็จิตรกรรมก็เข้าไปดูกันได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ จัดแสดงจนถึง สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ
ค่ะ